คุณป้าวันนี้นี่ใจแข็งจริงๆนะครับอ่ะ พี่ชายตอนแรกบอกว่าเอาคุณพจน์เอาไปล้านหนึ่งผมบอกโหอย่างนี้ไม่ถึงแสนหรอกเนาะอย่างนี้หย่อนแสนถ้าฟูกอย่างนี้ชัดๆนะผมบอกให้เลยแล้วตัวองค์ชัดๆนะอย่างนั้นนะได้นะถ้าฟูกชัดๆนะแล้วตัวองค์ชัดๆไม่ต้องมีหน้ามีตาก็ได้ แต่ถ้าเกิดฟูกชัดๆแล้วตัวองค์ไม่ชัดแบบนี้ ไม่ไม่ไม่ถึงครับยังไงก็ไม่ถึงแต่ถ้าเกิดมีหน้ามีตาถ้าองค์เป็นล้านนะพวกเนี้ยจะต้องไม่มีร่อยเลยจำผมไว้นะ หน้าตาต้องชัดๆเด้งๆมีชะแลกก็ได้นะ มีชะแลกสวยๆก็ยิ่งดีนะครับเห็นไหมเนี่ยดูนี่ตื้นมองไม่เห็นเลยแบบนี้ราคาจะหย่อนลงมานะครับเนาะพี่ชายก็บอกโอเคอยู่แล้วนะครับเนาะก็ขอบพระคุณมากๆนะวันนี้เนี่ยมีเช่าหลายองค์นะวัดปากน้ำเนี่ยขาดไม่ได้อยากให้ดูเรื่อยๆนี่ นะวันนี้คุณอาผู้หญิงกับคุณน้องผู้ชายมาทั้งแม่ทั้งลูกเลย เป็นบุคคลที่ให้เช่าพระอยู่ตามตลาดต่างๆเหมาพระได้นะเอาไปให้เช่าหมดเลย เทลงไปเลยที่ตลาดน่ะ เหมาพระตามบ้านเก่งมาก ผมเองเนี่ยนะเขาบอกเนี่ยเอาพระที่คนอื่นเลือกไปหมดแล้ว บางทีแกไปลงนะขายดีมากอ่ะขายดีแบบเทน้ำเทท่าที่ไหนได้องค์สามร้อยห้าร้อย วันนี้เอามาหนึ่งตะกร้าเอามาให้ผมดูวันนี้ได้เงินผมไปหลายหมื่น นะคิดดูดิผมเลือกวัดปากน้ำอยู่ในตะกร้าแกออกมาได้อ่ะ ผมนี่แบบโอ้โห คุณป้าถ้าถ้าบ้านนี้เนี่ยคุณป้าไปเหมามานะเอามาให้ผมกลั่นกรองก่อนนะเชื่อผมนะอันนี้เป็นพิมพ์แบบตกค้างนะครับอันนี้วัดปากน้ำแบบตกค้างนะนะครับอันนี้ไม่สวยแล้วตื้นอย่างนี้เลยนะครับแต่อย่างนี้ผมก็เช่าหลักหมื่นนะครับนะ นะครับนะอย่างเงี้ย เป็นพิมพ์ตกค้างนะถ้าตื้นๆอย่างเงี้ยองค์นึงมาตรฐานก็สามหมื่นบวกลบนะครับเนาะผมเองก็ซื้อองค์นี้มานะครับเนาะบวกลบนิดนึงนะโอเคป้าก็โอเค อุตส่าห์รื้อจากกองที่เขาเลือกกันแล้วอ่ะโอ้โหเหลือเชื่อจริงๆนะครับ ถ้าตกค้างเนี่ยเนื้อเขาจะแข็งๆเป็นปูนอย่างเงี้ยข้างจะบวมๆข้างๆแบบนี้วิธีการดูแบบง่ายๆข้างจะไม่ค่อยคมอ้วนๆบวมๆเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยบวมๆเส้นนะก็เนื้อจะเป็นแข็งๆแบบนี้นะครับเนี่ยเนื้อจะเป็นแบบเออแก่ปูนน่ะพูดง่ายนะครับเราจะแก่ปูนแน่นๆหน่อยนะครับเนี่ย เนาะวันนี้ มือดำหน่อยนะครับต้องขออภัยเนี่ยข้างๆบวมๆเห็นไหมบวมๆโค้งๆเงี้ยอย่างนี้แท้เลยนะครับเนาะแท้เลย